สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีวิธีบูชาพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและปัญญามาฝากกันครับ ผมนับถือพระพิฆเนศตามที่ภริยาแนะนำหลายปีก่อน ผลจากการนับถือทำให้ผมเชื่อว่า การบูชาพระพิฆเนศนั้นช่วยเสริมดวงชะตาขจัดอุปสรรค และส่งเสริมให้การค้าขายรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในชีวิตที่ผ่านมา เมื่ออาทิตย์ก่อนผมไปไหว้ท่านที่เทวาลัยบางใหญ่มา เทวาลัยแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาเข้าเมืองติดกับเซ็นทรัลเวสเกต เดินทางสะดวกมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็ได้ครับ พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าในศาสนาฮินดู เป็นโอรสของพระศิวะและนางปารวตี มีรูปร่างเป็นมนุษย์แต่มีเศียรเป็นช้าง มีสี่กร ขนสีดำ งาข้างหนึ่งหัก ถือเป็นผู้ขจัดอุปสรรคเทพเจ้าแห่งปัญญา ความรู้และความสำเร็จ ในการไหว้เทพเจ้าฮินดูจะต้องเริ่มจากการไหว้พระพิฆเนศก่อนทุกครั้ง มีความเชื่อกันว่าหากขอพรใดๆที่ไม่เกินไปกว่าวาสนาบารมีของตน ย่อมประสบความสำเร็จ สมหวังดังปรารถนา พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งปัญญา ความสำเร็จและการขจัดอุปสรรค ชาวฮินดูเชื่อว่าการบูชาพระพิฆเนศสามารถช่วยในเรื่องต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ความสำเร็จในการศึกษา สอง ความสำเร็จในการหน้าที่การงาน สาม ความสำเร็จในธุรกิจ สี่ ความสำเร็จในการแต่งงาน ห้า ความสำเร็จในการมีบุตร หก ความสำเร็จในการรักษาโรค เจ็ด ความสำเร็จในการขจัดอุปสรรคต่างๆ ดังนั้นพระพิฆเนศจึงเป็นหนึ่งในเทพเจ้าของศาสนาฮินดูที่มีผู้คนนับถือเป็นอย่างมาก การบูชาพระพิฆเนศสามารถทำได้ทุกวัน แต่วันที่ดีที่สุดในการบูชาคือวันพฤหัสบดี เวลาที่ดีที่สุดคือเวลาที่เงียบสงบ เช่นเช้าตรู่หรือเย็นค่ำ ถือเป็นเวลาที่เทพเสด็จ ผู้ที่บูชาพระพิฆเนศควรจัดเตรียมเครื่องบูชาได้แก่ ดอกไม้ ธูปเทียน ผลไม้ น้ำสะอาด นม ข้าว เพื่อถวายพระพิฆเนศเป็นประจำ ห้ามถวายอาหารทุกชนิดที่มีเนื้อสัตว์ผสมอยู่ ถ้าเดินทางมาไหว้ที่เทวาลัยบางใหญ่ ท่านสามารถมาหาซื้อเครื่องบูชาได้ที่นั่นเลย ทางเทวาลัยได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้พร้อม ผลไม้สำหรับไหว้พระพิฆเนศสามารถเลือกได้ทั้งผลไม้มงคล และผลไม้สุกตามฤดูกาลอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเลือกทั้งห้าอย่างก็ได้ ตอนที่ผมไปไหว้ ผมเตรียมกล้วยน้ำว้าไป หรือจะซื้อที่เทวาลัยบางใหญ่ก็ได้ มีผลไม้ห้าอย่างเตรียมไว้เพื่อความสะดวกของผู้สักการะ ผมขอแนะนำผลไม้ที่สำหรับไหว้พระพิฆเนศห้าอย่างดังนี้ หนึ่ง ส้ม เสริมความเป็นมงคล ขอพรสมดังปรารถนา สอง มะม่วงสุก ขอพรเรื่องความรัก ให้สุขสมหวัง สาม สับปะรด พบเจอแต่ความโชคดีและสิ่งดีๆในชีวิต สี่ กล้วยน้ำว้า ความสุขและความอุดมสมบูรณ์ ห้า มะพร้าวอ่อน อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรง บางคนก็นิยมนำผลไม้ไหว้พระพิฆเนศเก้าอย่างไปบูชา โดยเพิ่มองุ่น แอปเปิ้ล สาลี่ และแก้วมังกร ที่เทวาลัยบางใหญ่ องค์พระพิฆเนศเป็นปางมหาเทพอายรา มีสามพระพักตร์สี่กร ในการไหว้ขอให้ยืนด้านพรที่ต้องการขอ ด้านขวาขอให้เจริญในหน้าที่การงาน ตรงกลางขอให้ราบรื่นไม่มีอุปสรรค ด้านซ้ายขอโชคลาภการเงิน ขอเพียงครั้งละหนึ่งอย่าง เมื่อสำเร็จแล้วค่อยกลับมาขอใหม่ ขณะขอพรให้ตั้งสติเตรียมจิตใจให้สงบนิ่ง บริสุทธิ์ไม่วอกแวก ท่องนะโมสามจบ ท่องบทสวดบูชา พระพิฆเนศ กล่าวขอพรจากองค์ท่าน พรที่ขอควรชัดเจน มีขอบเขตที่แน่นอน ไม่กว้างขวางจนเกินไปจนทำไม่ได้ ขอพรด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ปราศจากความคิดอกุศลใดๆ พร้อมกล่าวยืนยันว่าผู้ขอจะทำจริงอย่างมุ่งมั่นจนสำเร็จ หลังจากไหว้เสร็จแล้ว ปักธูปเทียน นำของไหว้ผลไม้ที่นำมา ไปวางด้านหน้าขององค์ท่าน แล้วมาขึ้นบันไดด้านหน้าหนูมุสิกะ เพื่อเตรียมฝากคำขอพรไปกับหนูมุสิกะ ให้ส่งต่อไปยังองค์ท่าน โดยให้กระซิบที่หูด้านซ้ายของหนูมุสิกะ แล้วมือขวาปิดหูของหนูเอาไว้ เพื่อให้พรสำเร็จเร็วขึ้น เพียงเท่านี้ความสำเร็จก็จะอยู่ไม่ไกล ถ้าสำเร็จแล้วอย่าลืมกลับมาถวายขนม นม เงินให้หนูมุสิกะด้วยนะครับ ข้อควรปฏิบัติของผู้ศรัทธาพระพิฆเนศต้องหมั่นทำบุญทำทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรมเป็นประจำ งดเนื้อสัตว์ได้ก็จะดี การปฏิบัติตัวเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมให้การไหว้ขอพรพระพิฆเนศประทานพรให้สำเร็จเร็วขึ้นได้ ที่เทวาลัยบางใหญ่มีองค์เทพอื่นๆให้ไหว้ด้วยเช่นกัน เช่นพระแม่ลักษมี พระราหู พระศิวะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับ ขอให้พรจงสำเร็จแก่ทุกท่าน
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Soft Pudding ช่องดีๆมีสาระ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ